สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนล เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ รุ่งทิพย์เอาบรรยากาศคุณยายเพิ่นตกปลาเนาะ คุณยายเพิ่นสิตกเป็นประจำเลยนะคะ เพิ่นตก ส่วนมากสิเป็น ปลา บ้านเฮาเอิ้นว่าขออนุญาตเอิ้นภาษาอยู่บ้านเนาะปลาอีเปื้อภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นอิหยังเนาะปลาตะเพียนบ่หึ ปลาอีเปื้อ บรรยากาศเนาะเบิ่งติล่ะคุณยายเพิ่นพายเรือเด้ ช่วงหน้าแล้งที่รุ่งทิพย์เอาให้เบิ่งนั่นเห็นบ่เพิ่นย่างไปพู้นพู้นพู้น ทางกลางนี่ก็ยังย่างเข้าไปได้เลยเนาะ ตอนนี้เพิ่นต้องใช้เรือพายเด้ค่ะ เพิ่นก็ตกปลาเนาะ มาบัดใดคุณยายเพิ่นก็สิตกปลาตลอดบ่อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งพู้นเนาะ ขยันคัก เจ้าตกไปกินหรือว่าเจ้าตกไปขายนี่คุณยาย พอแต่ได้กินเช้าแลงเนาะ พอได้ คลายเครียดไปแม่นบ่ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำปื๊ดบรรยากาศดีคักแหมสะออนคัก สะออนนี่จะสะออนหยังบื้ยเบิ่งเพิ่นพายเรือแหมบรรยากาศดีคัก เจ้าคือบ่เก็บเกสรบัวไปตากแห้งคือหมู่เพิ่น
โอ้ยมันตากยากฝน
บ้านกกขาเพิ่นสิเก็บเด้ บ้านสังบกกกขาแหม เพราะว่าเห็นหมู่ลุงเพิ่นเก็บเพิ่นว่า ได้ โลละ300อยู่แล้วว่าแหม บ่เห็นหมู่เจ้าพายเรือเจ้าคือบ่เก็บคือเพิ่นว่าซั่นดอก
โอ้ยมันตากยากเลยตากไปหาแต่ใบยานางแล้วฝนตกเลยบ่ได้ไป
โอ้ไปหาใบยะนาง ใบยะนางโลเท่าใดบัด
30 บาท
โอ้ ใบยะนางโล30กับอันไอ้เกสรบัวนี่300เจ้าคือบ่เอาเกสรบัว
ให้เขาเอาไปบ่พอสิอันนี้ดอกมันเอาหลายคน
แม่นบ่
เอาหลายคน กัน
บรรยากาศดีดีแหมจะแม่นข้อยสะออนแหม นี่ลึกอยู่เดะนี่น้ำลึกอยู่เดะนี่ บัดยามหน้าแล้งเพิ่นก็ตื้นตื้น บรรยากาศมันครึ้มเนาะมื้อนี้ครึ้มๆแหม แม่นก็คือเขา แบบว่าคือว่าเฮาเกี่ยวข้าวบัดใดเป็นบัดนั้นตั่วคุณยาย มะลิน้อยแม่นฝนตกห่ำข้าวตลอดเลย
คนอยู่บ้านไหนอะ
ข้อกล่องจ้า โคกล่อง ใช่แล้ว พู้นคุณยายพู้นเพิ่นไปฮอดพู้นล่ะพู้น เจ้าบ่ไปนำเพิ่นนะเจ้าอยู่มุมนี้ได้มุมนี้เลยนะ
ไปแล้วก็ออกไป
อ๋อ เบิ่งบัดยามน้ำหน้าน้ำก็งามอีกแบบหนึ่งเนาะ หน้าแล้งก็งามอีกแบบหนึ่งหน้าแล้งนี่เบ้ย นี่นี่นี่มองนี่นี่ข้ามได้สบายไปฮอดพุ่นเลยทั้งกลางเลย เออ บรรยากาศดีคัก
ได้
บัดเจ้าไปเรื่อยๆนี่เจ้าหามื้อหนึ่งประมาณจักชั่วโมงยาย ฮะ หาจนค่ำแสดงว่าห่อข้าวมากินแม่นบ่ วะ บ่ห่อข้าว ห่อแต่น้ำ
พัฒนาก็มา
ปาดเอาแต่น้ำกับหมากว่าสขาดบ่ได้อีหลีเด้ของหวานคนเฒ่านี่หมากนี่
บ่ได้กินเขาเลยเกี่ยวมาก็เอา
โอ้บ่ได้กินข้าวเคี้ยวหมากก็เอาเว้าความแม่นแม่นบ่เว้าเรื่องถือก็ถือแล้วนี่แม่นบ่ เอาบ่ได้กินข้าวกินหมากก็เอา บรรยากาศเด้อจ้าเด้อ
บ้าต่อดอก
เออ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มาเองดอก แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณที่รับชมเอาบรรยากาศมาฝากจ้า